สวัสดีแฟนมวยทางช่องคนคอมวย Official ทุกท่านนะครับรวมไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึกวันลุมพินี ห้าสิบห้า ครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมเลยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ครับฝั่งซ้ายมือครับ ขวบนอเอ่อขอบนวมสีแดงครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับ เจอกับเปียวตาโคชิมิสุครับนักชกจากญี่ปุ่นครับต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับจังหวะนี้ขยับมา กะจะปิดเกมเร็วครับสำหรับเปียวตาจากญี่ปุ่นครับจนมาโดนจังหวะหมัดซ้ายครับของโจ๊กเกอร์ก่อนครับนี่เป็นช่วงจังหวะยกสองครับแม่ กะจะมาเอาให้ได้ครับสำหรับเรียวตาแต่ว่าโดนหมัดซ้ายของโจ๊กเกอร์หงายไปก่อนในช่วงยกสองครับ จากนั้นโจ๊กเกอร์พยายามที่จะเข้ามาปิดเกมแต่จังหวะช่วงยกสามนี่เริ่มมีช่องว่างให้ ทางด้านของเรียวตานี่ออกอาวุธหมัดใส่ครับโอ้เสียหลักครับจังหวะนี้ครับ อ่าก็ถือว่า นักชกจากญี่ปุ่นนี่ร่างกายดีหน่วยก้านดีมีความเร็วครับและที่สำคัญนี่หมัดดีด้วยครับปูนี่ครับ พอโดนลำตัวชักมีอาการครับโจ๊กเกอร์เอารอดไม่รอดครับติดมุมตัวก็เห็นช่อง แล้วครับ จังหวะนี้ติดมุมไปไหวไม่ไหวโดนชุดใจกรรมการจ้องแล้วยุติเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เสียนับยกสองกลับมาน็อกยกสามครับเรียวตาโคชิมิสุครับจากญี่ปุ่นครับโอ้แรงจริงๆครับ นี่ฮะปิดเกมไปครับพร้อมกับคว้าโบนัสไปด้วยครับในไฟนี้ครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับประเดิมไฟแรกได้ติดตาเลยครับ ลุยต่อคู่สองครับ โลเงินแปะสายสี่ครับนักชกจากอุบลราชธานีครับแฟนๆครับเจอกับสตีเฟนเออร์ไวน์ครับนักชกจากสกอตแลนด์ครับ ไปกันกติกามวยไทยครับรุ่น catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ คู่นี้นี่เคยเป็นคู่มันคู่หมายกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่หนนั้นนี่โลเงินป่วยและถอนชกไปครับ วันนี้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงจังหวะยกสองเนี่ย แม่พอโดนแล้วเหมือนกับแกมีอาการเจ็บที่แขนด้านซ้ายครับของโล่เงินพอพอโดนแล้วมีอาการนี่ต่อยซ้ายเริ่มไม่มีน้ำหนักครับจากนั้นมาโดนลำตัวครับ โอ้โหนี่กองลงไปครับยกสองโดนนับแปดครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่า โดนนี้โดนเยอะจริงครับ แกยังเรียกว่าสัญชาตญาณยอดนักสู้ครับ สำหรับโล่เงินจากอุบลราชธานีครับบ่ย่อมทิมโตได้บุญนะ ยังขาเริ่มสิบอกจากห้อมเก่าแล้วครับพี่น้องแต่ยังกัดฟันสู่อยู่ว่าต่อไปเบิ่งดูนี่ถือก็บังคับตุ้ยไปดอกหนึ่งโกยแกงตรงเตงตรงกับดีศอกมาครับยังมีพิษสงอยู่ครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะไม่ค่อยมีแต่หัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโล่เงินครับ นี่ครับ โดนเยอะจริงๆครับแก แกแกว่งไปแกว่งมาครับเหมือนกับ เรียกว่าต้นมะพร้าวโดนลมพัดเลยครับนี่หมดสามยกครับ เสียนับยกสองฮะแต่ก็ถือว่าสู้ได้ดีแล้วครับ เป็นสตีฟสตีเฟนเออร์ไวน์ครับในชุดจากสกอตแลนด์ครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับลุยต่อคู่สามครับ จอมพเด็จนุปราณบุรีครับนักชกจากประจวบคีรีขันธ์ครับ เจอกับไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างจากแม่ฮ่องสอนครับแม่ต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่น catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ จอมพเด็จนี่พอโดนอาวุธก็ชักเริ่มมีอาการครับ เอียงไปเอียงมาเหมือนจะไม่รอดครับ แต่ก็นัวเนียกันไปนัวเนียกันมาจนครบยกนั่นแหละครับแหมวันนี้นี่ก็ถือว่าไก่ชนมาชนดีจริงๆครับ นักชกเหนือรายนี้นี่ เสียดายครับว่ามันไม่ถึงนับไปถึงน็อกนะฮะ พยายามที่จะต่อยกันไปต่อยปั้มกันมาครับก็สุดท้ายก็ จบด้วยคะแนนครับ จอมพเด็จนี่ชักเริ่มลุกช้าเหมือนกันครับพอโดนบทโดนเบียดโดนประทะโดนปั้มบ่อยๆนี่ เรี่ยวแรงมันชักเริ่มไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวไปหมดเลยครับนี่ครับหมดยกสุดท้ายก็เป็นทางด้านของไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างครับ จากแม่ฮ่องสอนครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์เลยครับ ลุยกันต่อครับคู่ที่สี่ครับ ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับเจอกับสิงห์ธนวัฒน์นกยินลาดกระบังครับจากอุบลราชธานีอีกแล้วครับพี่น้องมา มื่อนี้มวยอุบลหลายอีหลีว่ะ วันนี้นี่ต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่นสตอมเวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ ดูครับ สิงห์ธนวัฒน์นี่สองยกนี่ดูว่าเป็นพระเอกเลยครับ นำไปหลายช่วงตัวครับ นี่ฮะฉลามดำก็รอแร่โดนลำตัวชักมีสะดุ้งครับแต่แกยืนอยู่ได้ครับพอแลกไปแลกมากลายเป็นเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นี่แพ้ภัยตัวเองครับนี่มาดูช่วงจังหวะ ยกที่สามครับ กล่อมคอไม่ลงสุดท้ายนี่โดนปลงด้วยหมัด จังหวะไหนจับตาดูให้ดีครับแฟนๆครับโดนหมัดขวาแล้วครับเห็นช่องพยายามที่จะเปิดหน้าแลกเอามีเอียงเหมือนกันครับฉลามนำเกือบไปครับ เนี่ยเป๋ไปแป๋มาครับดูครับ โดนเข่าไปก็ไม่ถึงครับ มาโดนหมัดซ้ายครับจับตาดูจังหวะที่เกมจบครับหมัดขวาแล้วก็โดนหมัดซ้ายอีกทีม้วนลงเลยครับ ม้วนเป็นตลับเมตรเลยครับจังหวะนี้ พยายามจะลุกแต่การทรงตัวไม่ดีกรรมการจ้องแล้วครับ ไหวบ่ละทิศส่งบ่คือเอาไปพอละเศร้ากลับบ้าน <laughs> สิงห์ธนวัฒน์ไม่รอดยกสามครับเป็นฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับ เอาชนะน็อกไปได้พร้อมกับ งาบโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทครับลุยต่อคู่ห้าครับ เด่นผู้ไทยสิทธิ์แจ็คมวยไทยจากจังหวัดอุดรธานีห้วย จังหวัดเดียวกันกับแอดมินตัวนี้เอาบังงู เจอกับฮวมฟิลิเป้ครับจากบราซิลครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ เป็นการประเดิมไฟแรกของเด่นภูไทยแม่ติดตาเลยครับถือว่าวันนี้นี่มาครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ จังหวะแข้งมีเตะเตะครับจังหวะว่างมีเข่ายัดไปครับ ถือว่าวันนี้นี่ก่อนชกใครก็มองว่าเป็นงานยากของเด่นภูไทยครับดูว่าเป็นรองด้วยครับต้นแต่พอต่อยไปต่อยมาแล้วเก็ตเดินครับ แล้วก็ ถือว่าออกอาวุธได้เยอะด้วยครับมีศอกออกได้มีเข่ายัดได้ครับมีจังหวะสับสับครับเนี่ยถือว่าต่อยได้ดีครับ เปิดตัวครั้งแรกก็ขวาใจไปครับทางด้านของเด่นภูไทยสิทธิ์แจ็คมวยไทยจากจังหวัดอุดีธานอนอุดรธานีครับผมไปครับเรื่องกันต่อคู่ที่หกของรายการครับ ภูมิใจไทยมทหนึ่งนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เมืองช้างครับ เจอนักชกแดนใต้ปานเทพวีเคเขาใหญ่หรือว่าสจต้องปราจีนครับ กติกามวยไทยรุ่นแคทเวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ วันนี้เนี่ยถือว่าต้นต้นนี่ปานเทพก็ถือว่าชกได้ดีครับ มีจังหวะบวกศอกนี่เล่นเอาภูมิใจไทยนี่ก็แกว่งไปครับ แต่พอมาเข้าสู่ช่วงของยกสองนี่ ภูมิใจไทยครับ ไปล้วงลำตัวฮะ ปานเทพก็ชักเริ่มมีอาการครับ สะดุ้งให้เห็นครับจากด้านนี้พอเห็นจุดแล้วครับ ภูมิใจไทยพยายามที่จะซ้ำไปที่ กระพุ้งยุงข้าวนั่นแหละครับ รอดไม่รอดจับตาดูครับนี่ครับเริ่มตัวเริ่มแข็งเริ่มอ่อนเริ่มงอติดมุมเป็นช่วงปลายยกพอดีเห็นแล้วกรรมการจ้องจ้องหล่นลงไปครับ ค่อยๆย่องย่อยืดขึ้นมาครับจุกสินี่แหล่งนี่เบิงส่งครับไว้บลาทิศ ดีว่ามันเป็นช่วงปลายยกครับ ถ้านับถึงแปดก็น่าจะต้องได้พักแล้วครับ นี่ครับหมดยกที่สองก่อนครับ ระฆังช่วยพอดีครับปานเทพครับปาลุยต่อยกสามครับรอดไม่รอดจับตาดูให้ดีครับ พอเห็นว่ามีจุดบกพร่องที่ยุงข้าวครับ ภูมิใจไทยแกก็ถลุงถุงไม่เลิกครับดูครับเห็นออกอาการแบบนี้รั่วรั่วหมัดซ้ายหมัดขวากรรมการพ่อพ่อเศร้าเศร้า เขาสิหากแตกครับ นี่ครับจบยกสามครับ นี่ครับ ภูมิใจไทยแจ้งเกินได้สำเร็จครับพร้อมกับ คว้าโบนัสไปด้วยฮะ สามแสนห้าหมื่น บาทครับแสดงความยินดีด้วยครับลุยต่อคู่เจ็ดครับ ต้มยำกุ้งภูมิใจไทยครับนักชกจากสุรินทร์ครับเพื่อนร่วมค่ายของภูมิใจไทยนะฮะ ไปนี้ก็มาต่อยเออมาฝึกซ้อมอยู่ที่ พี เค ครับทั้งคู่ครับอันนี้เจอกับฤทธิเดชสอสมหมายครับจากศรีสะเกษครับ มวยไทยรุ่นแคชเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์โอ้โหสายพาดก้านคอเกือบเกือบ โดนจุดบกพร่องทางสมองครับแต่ดีว่าไม่เต็มสักเท่าไหร่ครับแม่ต้นต้นนี้พลิ้วเหลือเกินครับทางด้านต้มยำกุ้งครับแม่จังหวะนี้จะกระโดดสลับเข่าแต่โดนไม่จังครับ แต่พอต่อยไปต่อยมาไม่น่าเชื่อว่าเกมเนี่ยมันจะมาพลิกจากจังหวะที่ ต้มยำกุ้งจับได้แล้วโดนหมัดซ้ายครับโอ้โห โอ้ช็อกครับจังหวะนี้ครับโดนไปเลยครับ สองไฟติดติดโดนน็อกครับ ไฟที่แล้วก็เกือบชนะน็อกสุริยันเล็กไฟนี้ ก็มาแพ้น็อกอีกครั้งหนึ่งครับเป็นฤทธิเดชครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับพร้อมกับ คว้าโบนัสไปด้วยฮะในไฟนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทครับแสดงความยินดีด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับต้มยำกุ้งครับถือว่ามาดีแล้วแต่ว่าไปพลาดครับ คู่สุดท้ายของรายการครับคู่เอกครับอวตาร พี เค แสนชัยครับนักชกจากจังหวัดสระบุรีเจอกับเคียมรานาบาติครับนักชกจากรัสเซียครับ ต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่นแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ back kick ดีว่าไม่จุกครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องยอมรับว่าวันนี้นี่เคียมรันแกต่อยสไตล์คิกบ็อกซิ่งเลยครับความเร็วนี่แต่เปรียบเทียบเป็นอินเทอร์เน็ตนี่ก็อวตารนี่ไป ห้าจี แล้วเอาครับฮะเคียมรันนี่ ห้าจี ครับ ขณะที่อวตารนี่น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ เอ่อ สามจี อยู่ครับ ดูครับ แล้วก็เครื่องร้อนช้าด้วยครับ ก็พยายามแล้วครับ อวตารครับ ยกแรกดูว่าช้ากว่าเยอะยกสองก็เร่งขึ้นมาแต่จังหวะมัน แหมพอเข้าไปทำเนี่ยโดนกระโดดโยนเข่าไปก็โดนเต็มๆครับ ความเร็วเขามีความหนักเขาก็ใช้ ย่อยครับ จนมาเข้าสู่ช่วงของยกที่สามนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ อวตารพยายามจะเร่งครับแต่จังหวะนี้ก็ดีว่ากรรมการยังให้โอกาสไม่นับครับ พัวพันแต่ว่ามันโดนอีกทีครับ จากจังหวะที่ โดนเกมบุกของทางด้านของเคียมรันครับ ขยับขยับมาวางซ้ายโดนหมัดเฉียวไปครับ หมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายขวาจังหวะนี้ก็กองเลยครับง้ายปางงังครับ โดนไปแล้วครับหนึ่งนับยกสามครับ โอ้ยแหม เป็นงานยากจริงๆนะครับ จากนั้นก็มาเป็นจังหวะโชว์ของเคียมรัน อีกทีครับ โดนอีก อวตารโดนอีกครับ อีกนับหนึ่งครับยกสามครับโดนไปสองนับแล้วก็เป็นช่วงปลายยกด้วยครับ อ่า ไม่น่าจะทันครับระฆังหมดยกดังด้วยกรรมการยังนับอยู่ครับเอาละกรรมการเมิดยกแล้วพ่อเอาเว้ยเมิดยกแล้ว โอ้ย <laughs> กรรมการยังงงว่ากรรมการครับเป็นเคียมรันนาบตีครับนักชกจากรัสเซียฮะเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับนี่ก็เป็นทั้งหมดแปดคู่แล้วครับแฟนมวยครับน็อกไปสี่คู่ครับแจกโบนัสรวมไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทรวมคู่ต่างชาติด้วยนะครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันครับของนักชกไทยในศึก วันลุมพินีห้าสิบห้าครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แฟนมวยชอบคู่ไหนแล้วก็ก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินครับใต้คลิปคลิปนี้เลยได้เลยนะครับทางช่องคนคอมวย Official นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมบิมรีพอร์ตนะครับรายงานผลเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ